จากสภาพขอบสระที่ขุดใหม่นะฮะก็ดูแล้วไม่น่าจะ ไม่น่าจะได้มาตรฐานเพราะว่าเดี๋ยวดินก็คงพังเนี่ยเริ่มโยลงมาแล้วแล้วก็คงพังลงมาถมตรงที่ขุดใหม่นี้ก็คงหมดไปอีกในไม่ช้า ดูแล้วน่าจะได้ทำใหม่ทั้งหมด จริงมันต้องเปิดไหลของขอบสระไว้ด้วยสักหน่อยนึง แต่นี่ไม่มีเลยนะฮะ เดี๋ยวก็พังลงมาใหม่หมดแน่ๆเลย วันนี้วันที่สามมีนาคมหกสามก็ได้อยู่ที่นาที่เคยมาตัดหญ้าไว้เมื่อตอนปีใหม่ก็ ประมาณวันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ธันวาคมหกสองที่มาตัดหญ้าไว้ก็ตอนนี้ก็ วันที่สามมีนาคมก็ประมาณหกสิบกว่าวันนะครับก็ หญ้ากำลังจะเกิดนะก็จะมีการตัดหญ้าซ้ำอีกทีหนึ่ง เพื่อไม่ให้หญ้าออกดอกได้ มีความเชื่อว่าหญ้าที่เกิดนี่เกิดมาจากเมล็ดแล้วก็ ยอดหญ้าเครือหญ้านะฮะก็ต้องทำลายนะฮะไม่ให้หญ้าออกดอกนะฮะก่อนที่หญ้าจะออกดอก มาดูหญ้าที่กำลังเกิดกันนะฮะประมาณนี้ ความสูงก็ประมาณนี้ น่าจะสักประมาณสิบเซนได้นะฮะความความยาว น่าจะยังไม่ออกดอกตอนนี้ ตัดเมื่อเพื่อไม่ให้หญ้าตั้งตัวได้นะฮะ ทดลองครับปีนี้เป็นปีทดลองปีแรกนะฮะจะเป็นการขับไล่หญ้าหวายนะฮะขับไล่ไม่ใช่ว่าปราบปรามแบบ ฆ่าสเกลี้ยงเลยทีเดียวนะฮะเพราะว่าเท่าที่ฟังดูเนี่ยหญ้าหวายไม่เคยหมดไปจากที่นาแถวนี้นะฮะ แถวตำบลนี้นะฮะมีตลอด ทำนาเพื่อวิจัยไม่ได้ทำเพื่อแข่งขันอะไรกับใครนะฮะ ทำตามใจตัวเองที่อยากจะทำนะครับ ทำเพื่อวิจัยทำแล้วจะเป็นยังไงก็ไม่เป็นไร จะได้ข้าวมากข้าวน้อยไม่เป็นไรแต่ได้แน่นอน ไม่ไถไม่หวานไม่ดำนะถามว่าข้าวจะมาจากไหนข้าวก็ อาศัยเมล็ดข้าวที่หล่นจากรถเกี่ยวเมื่อปีที่แล้ว ก็ไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่ ยังไงเราค่อยว่ากันอีกทีนะฮะ สำหรับคลิปนี้ แค่นี้ก่อนเดี๋ยวยังไงจะมา ทิ้งไว้ที่หน้าเพจนี้อีกทีหนึ่งครับสวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่สาม มีนาคมสองห้าหกสาม ก็มาดูเรื่องต้นไม้กันวันนี้นะสำหรับต้นไม้แถวทุ่งนานี้นะครับจะเป็นต้นพอกต้นว่าต้นอะไรต่างๆนะฮะ ตะแบกสะแบงนะฮะจะถอดยอดใหม่หมดแล้วนะครับตอนนี้อย่าง ต้นไม้ที่เห็นนี่เป็นต้นว่านะฮะ ก็ถอดยอดถอดใบใหม่หมดแล้วตอนนี้นะครับ มีคนโทรเข้า ก็แสดงว่าต้นไม้แถวทุ่งนาแถวอีสานเนี่ยจะถอดยอดถอดใบใหม่ประมาณช่วงนี้นะฮะกุมภามีนานะฮะของทุกๆปีนะฮะจะเป็นใบใหม่หมดทั้งหมดนะครับ เก็บข้อมูลไว้เพื่อทำการวิจัยต่อไปสำหรับชาวนาที่ทำนาแบบไม่ไถไม่หว่านนะฮะ นาแปลงโน้นนะฮะที่ทำนะฮะที่มองเห็นโน่นหญ้ากำลังขึ้นเป็นสีเขียวนะแต่ฟางไม่เห็นนะฮะเพราะว่าถูกตัดออกไปหมดแล้ว
ตอนต่อไป C O U G H
Place fifty more blocks backwards.
C O U G H ขอการ I R E
Place seven more towards the right side of the house.
V I E W
Four inwards.
ฮะ รีวิว
Six to the left.
ตรวจสอบใหม่ C O M
Place one inwards.
B อ่านว่าอะไรเนี่ยโอม
Five
อะโอม
left.
โอมมา
สำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่สามมีนาคมนะครับก็ได้มีโอกาสมาดูที่นาที่ตัดหญ้าไว้เมื่อปีใหม่นะฮะก็ เป็นเวลาหกสิบกว่าวันนะครับสำหรับนาแปลงนี้ที่ทางชาวนาคิดว่าจะทดลองทำแบบไม่ไถไม่หว่านไม่ดำนะครับ แปลงทดลองนะฮะ ก็ทำตาม ที่ตัวเองตั้งใจอยากจะทำฮะไม่ได้ทำเพื่อ แข่งขันอะไรกับใครนะฮะทำเพื่อวิจัยนะฮะว่า จริงๆแล้วข้าวเกิดก่อนพุทธกาลนะฮะเกิดก่อนที่มนุษย์โลกจะเกิดโดยซ้ำไปนะครับ ข้าวต้องเกิดเองได้นะฮะคือเราเราอยากจะทดลองทำในในจุดนี้ดูนะครับ จะได้ผลมากน้อยแค่ไหนอันนั้นยังยังไม่ทราบมันต้องทดลองกันต่อไปนะฮะ สำหรับหญ้าที่ตัดไว้เมื่อประมาณปีใหม่ก็โอเคนะฮะเริ่มเกิดเริ่มงอกขึ้นมานะฮะเริ่มถอด ยอดใหม่ขึ้นมานะฮะคงต้องได้ตัดอีกนะฮะแต่ผมเอง อยู่ที่กรุงเทพนะฮะใช้ชีวิตอยู่ที่กรุงเทพตอนนี้คงไม่มีเวลา อาจจะมาตัดอีกทีก็ ช่วงไหนดีล่ะเดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งนะฮะว่าจะมาตัดได้ช่วงไหน หรือไม่ก็อาจจะหาคนมาตัดให้นะครับที่แปลงนี้ โอเคครับสวัสดีครับมีความคืบหน้ายังไงเดี๋ยวจะแจ้งไปอีกทีนะฮะสวัสดีครับ สวัสดีครับสำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่สามมีนาคมหกสาม ก็มีเวลาได้มาบ้านนะครับพอดีมาธุระงานขาวดำด้วยนะครับก็ เลยได้ออกมาดูที่นาที่ตัดหญ้าไว้นะครับเมื่อปีใหม่นะก็คือนาแปลงนี้นะครับ นาแปลงนี้มาตัดหญ้าไว้เมื่อก่อนปีใหม่ประมาณวันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดธันวาคมหกสองที่ผ่านมานะฮะก็ เป็นเวลา เอ่อน่าจะหกสิบกว่าวัน นะฮะก็มาดูหญ้ากันนะมาดูยอดหญ้ากัน หญ้ากำลังจะเกิดนะฮะตอนนี้ หญ้านี่ก็คือเป็นวัชพืชของข้าวนะฮะก็คือ ชาวนาอยากจะทำแบบ ที่ตัวเองตั้งใจอยากจะทำนะฮะ ไม่ได้ทำเพื่อไปแข่งขันอะไรกับใครนะฮะก็คือว่า จะทำนาแบบให้นาให้นาพึ่งพาตนเองก็คือให้ข้าวเกิดเอง งอกเองโตเองนะฮะโดยธรรมชาติ โดยให้คนเนี่ยได้มีส่วนร่วมน้อยที่สุดนะฮะเท่าที่จะทำได้ คือผมมีความเชื่อว่าข้าวเกิดก่อนพุทธกาลด้วยซ้ำไปก็คือว่า ข้าวเกิดเองได้นะฮะเกิดก่อนที่มนุษยชาติทั้งหลายเกิดนะฮะ ก็เลยมีความตั้งใจอยากจะลองทำดู สำหรับนาแปลงนี้ผมมาตัดหญ้าเมื่อประมาณวันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดธันวาคมที่ผ่านมาก็ เป็นเวลาหกสิบกว่าวัน หญ้าก็เริ่มจะเกิดแล้วก็ต้องตัดอีกนะฮะตัดเพื่อ ลดประชากรหญ้าลงไปให้ได้นะฮะ เพราะว่าเท่าที่ฟังดูเนี่ยที่มันผ่านมาเนี่ยตลอดเวลาที่ทำนากันมาเนี่ย หญ้าหวายเนี่ยไม่เคยหายไปจากที่นาได้เลย ก็ไม่รู้จะทำยังไงวะฮะเพราะว่าชาวนาส่วนใหญ่ก็เผา ถึงเวลาจะไถหว่านใหม่ก็ต้องเผาเผาแล้วก็เกิดเผาแล้วก็เกิดอยู่อย่างนี้นะฮะ อันนี้จะเป็นการทดลองนะครับว่า มันจะลดประชากรของหญ้าได้ไหมอ่ะ ก็ต้องลองกันต่อไปนะฮะเดี๋ยวตอนนี้หญ้าเกิดนะฮะ เพราะว่าเพิ่งตัดไปครั้งเดียวนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยถ้า มีเวลาให้กับที่นาในช่วงบุกเบิกนี้จริงๆเนี่ยน่าจะมาตัดทุกเดือน หรือทุกๆครั้งที่หญ้าเกิดก็ควรที่จะมาตัดยอดหญ้าออกเพราะว่า หญ้าเกิดได้เยอะด้วยยอดหญ้านะฮะ และรากนะครับ แล้วก็เมล็ด ประมาณนี้ ที่หญ้าเกิดได้ก็ลองกันดูก่อนว่าจะกำจัดวัชพืชพวกนี้ได้ด้วยวิธีไหน แต่เท่าที่ผมจะทำตอนนี้ก็คือว่าจะทำแบบขับไล่นะฮะไม่ได้ทำแบบปราบหรือฆ่าเลยซะทีเดียวทำแบบขับไล่นะฮะ จะลองดูว่าจะได้ผลไหมถ้าได้ผลดียังไงเดี๋ยวจะมานำเสนอไว้ในหน้าเพจนี้อีกต่อไปอีกทีหนึ่งแล้วกันสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ครับวันนี้ก็เป็นวันที่สามมีนาคมนะฮะก็ได้มาที่บ้านอีกครั้งหนึ่งนะฮะมาดูนาแปลงทดลองนะครับ ที่ชาวนาตั้งใจจะทำแบบไม่ไถไม่หว่านไม่ดำนะฮะ ก็รู้สึกว่าหญ้าก็เริ่มเกิดนะฮะ หลังจากที่ตัดไว้ก่อนหน้านี้ประมาณสามสิบวัน โอ้ย ไม่ใช่สินี่มันเดือนสามก็ประมาณหกสิบกว่าวันนะฮะตัดเมื่อประมาณวันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ธันวาคมหกสองนะฮะหรือปีใหม่นะครับ อันนี้ก็เดือนต้นเดือนมีนาวันที่สามก็ประมาณหกสิบกว่าวันนะฮะ หญ้าเริ่มงอกเริ่มเกิดนะฮะต้องมาตัดอีกนะครับ ต้องไม่ให้มันเกิดนะฮะ ลองดูว่ามันจะเป็นยังไง ต้องหาคนมาตัดซะแล้ว โอเคนะครับ ครับวันนี้ก็เป็นวันที่สามมีนาคมนะฮะหกสามนะครับวันนี้ก็ได้มา ดูที่นาอีกครั้งหนึ่งนะหลังจากที่ ตัดหญ้าไปเมื่อก่อนปีใหม่นะครับประมาณวันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดธันวาคมหกสองนะฮะก็เป็นเวลาประมาณหกสิบกว่าวันแล้วนะครับก็มาดูสภาพที่นานะฮะหญ้าเริ่มเกิดนะครับ ยอดหญ้าเริ่มเกิดเริ่มงอกขึ้นมานะฮะนะเห็นได้อย่างชัดเจนเลย เออก็เกิดนะเนี่ย หกสิบกว่าวันหญ้าเริ่มเกิด ต้องมาตัดอีก อืม เป็นซะอย่างนี้ เดือนหนึ่งมันก็เกิดนี่หว่าจ้ะ อ่าครับสวัสดีครับวันนี้ก็เป็นวันที่สามมีนาคมหกสามนะฮะ ขณะนี้ตัวผมเองก็ได้มาอยู่ที่บ้านบ่อชะเนงนะฮะบ้านเกิดนะฮะวันนี้ตอนนี้ก็กำลังจะออกไปที่นานะฮะ สำหรับวันนี้ก็ จะเดินทางกลับกทมนะฮะขึ้นเครื่องบ่ายสองโมง ก็จะไปถึงนู่นบ่ายสามโมงนะฮะก็จะเข้าหน้างานที่ประมาณบ่ายสี่โมงนะครับมีนัดที่คลองสามนะครับ แต่ตอนนี้ขอไปดูที่นาก่อนเพราะว่าตอนปีใหม่มาตัดหญ้าไว้ ก็นับเวลาก็ได้ หกสิบกว่าวันแล้วนะก็สองเดือนนิดๆตอนนี้นะไปดูว่าหญ้าจะเกิดกันหรือเปล่านะในที่นาที่ที่ตัดหญ้าไว้นะครับผมจะทำนาแบบ ให้นาพึ่งพาตัวเองนะฮะไม่ไถแล้วไม่ดำไม่หว่านนะฮะแต่อาจจะมี ซ่อมนิดๆนะฮะสำหรับตรงไหนที่แบบว่า ตรงไหนเกิดเกิดหนาเกินไปเกิดแน่นเกินไปเกิดมากเกินไปนะฮะ ก็อาจจะเอาออกมาซ่อมในส่วนที่ไม่เกิด เลยนะฮะที่มันเกิดห่างเกินไปนะฮะก็จะประมาณนี้นะฮะ เราจะทำตามตามใจตัวเองที่อยากจะทำนะครับไม่ใช่ว่าทำเพื่อแข่งขันอะไรกับใครนะครับเราทำเพื่อวิจัย ว่าข้าว จริงๆแล้วเนี่ยข้าวเนี่ยเกิดมาก่อนพุทธกาลด้วยซ้ำไปนะครับ ข้าวเกิดมาก่อนพุทธกาลเกิดเองโตเองให้มนุษย์ได้กินมาจนถึงทุกวันนี้ไม่มีใครปลูกไว้แน่นอน เพราะว่าโลกย่อมกำเนิดก่อนทุกสิ่งทุกอย่างและพืชผักต้นไม้เกิดมาก่อนมนุษย์นะฮะ จะเกิด เกิดมาก่อนพุทธกาลนะฮะข้าวเกิดเองได้แต่ทุกวันนี้ทำนากันแบบ ปลูกข้าวเองหาปุ๋ยเองใส่ปุ๋ยเองอะไรประมาณนี้มันก็เลยแบบว่า ไม่ค่อยจะ work นะฮะสารเคมีปนเปื้อนเยอะ นะครับ เดี๋ยวหยุดคลิปก่อน